สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเก่าเด้อครับเด้อบ่ได้ลงคลิปเป็นเดือนแล้วครับพี่น้อง เป็นเดือนแล้ว โอ้ยยากหลายครับพี่น้องฝนก็ตกพ่อฝนแต่ว่าออเดอร์ค่ากับเขาทุกมื้อแหละครับส่งทุกมื้อ ผมจะบอกให้พี่น้องซะก่อนนะครับเด้อเบอร์โทรซะก่อนครับ0630244651ครับ มีเก็บปลายทางด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยครับพี่น้อง33หลุมปลูก 1,000 บาท มีเก็บเงินปลายทางด้วยครับเด้อก็ส่วนมากก็มีแต่เก็บปลายทางแหละครับพี่น้อง เก็บปลายทางรับของสะก่อนก็จังใจมื้อนี้ผมเสียมาพาพี่น้องมาเบิ่งภาพมาเบิ่งข่า4เดือน 4เดือนก็คือข่าเกษตรแดงใหญ่ที่ผมเอามาปลูกไว้ ข้างๆรั้วบ้านนี่ครับกำแพงบ้านนี่ครับเอาไว้ถ้าเป็นพันธุ์เนาะครับพี่น้องเนาะ ที่แน่ห่างแน่ครับเพราะว่าพื้นที่มันก็คือว่าแหละครับแต่ว่าก็อย่างต่ำก็คือ1เมตรครับคันเฮาสิปลูกเป็นพันธุ์อันนี้คือข่า4เดือนนะครับพี่น้องผมฝังไว้ปลูกไว้อันนี้เป็นดินทรายล้วนเด้อครับเด้อดินทรายล้วนก็คือผมสิพามาเบิ่งหนอ ครับอีกอย่างหนึ่งข่าหน้าฝนนี่ครับพี่น้องอย่าตกใจเด้อครับเด้อถ้าเกิดว่าเราเห็นใบจังซี่ครับแบบนี้ครับ ถ้าเป็นข่าหน้าฝนถ้าเป็นใบไม้แบบนี้นะครับถ้าเป็นใบไม้แบบนี้พี่น้องอย่าตกใจครับมันเป็นธรรมชาติ คือว่าคันมันอมน้ำหลายหรือว่าน้ำขังหลายจังซี่ ถึงว่าน้ำสิบ่ขังก็แล้วแต่คันฝนตกดูเลงดูจังซี่กันเป็นใบแบบนี้อย่าตกใจครับพี่น้องเดี๋ยวมันก็หายเองเดี๋ยวก็ถอดยอดถอดใบออกใหม่ ครับผมสิพามาเบิ่งหนอจังซี่ครับนี่ครับกำลังแตกขึ้นมา แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับข่าหน้าฝนข่าเป็นถ้าเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่จังซี่หนอก็สิบ่หลายนะครับเว้าง่ายๆก็คือบ่หลายครับบ่หลายปานใดบ่คือข่าหน้าฝนโอ้บ่คือข่าหน้าแล้งหน้าหนาวจังซี่เต็มที่ก็คือว่าส่วนมากข่าตัวนี้หรือว่าข่าหยังก็แล้วแต่คันเฮาบำรุงรักษาดีๆใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายจังซี่ คันเร่งหน่อเด้ครับคันเฮาอยากได้หน่อหลายจังซี่ก็คือใส่ปุ๋ยถ้าข่าเฮาอายุได้สัก4เดือนคือจังซุมกองจังซี่ครับ ให้ใส่ปุ๋ยเคมีปุ๋ยหยังก็ได้เด้อครับพี่น้องเด้อแต่ว่าส่วนมากผมใส่ปุ๋ยสูตร15ปุ๋ยหมากนะครับปุ๋ยหมากที่เฮาใส่เข้า เพราะว่าหน่อจังสิใหญ่หน่อจังสิอวบครับคันใส่ยูเรียคันใส่ปุ๋ยยูเรียจังซี่มันก็สิแค่ ให้ใบมันสดให้ใบมันเขียวซื่อๆครับพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮาสิเร่งหน่อเร่ง ฮากจังซี่ครับก็ต้องใส่ปุ๋ยสูตร15คือว่าข่าเกษตรอย่างใหญ่นี่ถ้าฮากเดิน <coughs> ถ้าเฮ็ดให้ฮากเดินได้ก็คือหน่อก็สิหลายครับพี่น้อง เพราะว่ามันหน่อก็คือฮากให้ฮากเดินดีครับพี่น้องนี่ก็คือบำรุงทางหัวนี่ครับ นี่ครับผมก็ใส่สูตร15แล้วเด้ครับ 3-4มื้อนี่ครับแต่ก่อนบาง4บาง5มื้ออันตัวนี้บ่มีเลยครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้ขึ้นมาเลยครับตัวน้อยๆนี่ตัวปอได้แปลขึ้นมานี่ครับมันสิแบน นี่ครับตัวนี้ ยังบ่ทันได้มี ครับตัวนั้นก็ยังบ่ทันได้มีครับอันนี้พอถือปุ๋ยสูตร15แล้วก็ซัดเลยครับบัดนี้อ้อมๆกองสิก็หลายครับพี่น้องกำลังพ่นก็เจาะแจ๊ะๆขึ้นมาครับ พ่นก็เจาะแจ๊ะๆขึ้นมา อันนี้คือข่า 4 เดือนครับ ปลูกพร้อมกัน ตัวนี้คือกันครับ ตัวนี้คือกันครับ ตัวนี้ก็ 4 เดือนคือกัน ตัวนี้คือกันครับ 4 เดือนคือ อันนั้นข่าน้อยเด้อครับพี่น้องเด้อ ข่าน้อยเอาไว้แต่กินครับ ใส่ต้มไก่ ใส่ลาบปลาจังซี่ครับ อันนี้ข่าใหญ่ ข่าเกษตรแดงใหญ่ อันนี้ผมเอามาจากอุบลพุ้นล่ะครับ อันนี้อยู่สารคาม อยู่มหาสารคาม ผมก็เลยเอามาปลูกไว้ถ้าเป็นพันธุ์ ไว้ถ้าขยายพันธุ์ครับพี่น้อง ครับ ครับ ตัวนี้ก็กอหนึ่งอยู่ครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนเร่ง มื้อวานฝนตก อุ้ย น้ำว่าสิท่วมบ้านฉี ครับผม น้ำว่าสิท่วมบ้านที่สุดดอกครับ ข่า อันนี้ก็เพิ่งเอามาปลูกไว้ครับ ตัวนี้เพิ่งเอามาปลูกไว้บางเดือนครับ ตัวนี้ แต่ว่าซุมดอกไม้ซุมนี้มันท่วม บ่มีผู้ใดเบิ่งให้ครับพี่น้อง อันนี้กำลังสิแตกหน่อขึ้นมา เพราะผมเอาหญ้าเอาหยังออกแล้วครับ มันสิเริ่มแทงหน่อขึ้นมาแล้วครับ ครับ การที่ปลูกข่าเด้อครับ คันพี่น้องอยากปลูกเป็นแปลง เป็นแปลงใหญ่ๆจังซี่ครับ ให้วางระยะดีๆเด้อครับพี่น้อง มันจั่งสิประหยัดพื้นที่ แล้วก็สิได้โอเค คือมันสิได้มาตรฐานของ คือเฮาคำนวณแล้ว มันสิได้จักกอจักกอ เฮาสิได้ มันสิตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะเลยครับพี่น้อง ก็คือเฮาวางระยะ แต่ว่าคันพี่น้อง ถ้าให้ดีที่สุดก็คือยกร่องเด้อครับเด้อ คันปลูกเป็นแปลง เฮาขึงเชือกซะก่อน หรือว่าเฮายกร่องขึ้นเลยครับ ยกร่องขึ้นเลย แต่ว่าอย่าปลูกในร่องเด้อครับ ให้ปลูกเทิงคู คือจั่งเฮาปลูกมันนั่นแหละครับ ปลูกมันสำปะหลังจังซี่ครับ ให้ปลูกเทิงคูไว้ เพราะว่าเวลาให้น้ำมันสิให้ตามร่อง คันเป็นหน้าฝน คันน้ำมา น้ำมาหลายๆจังซี่ เฮาก็ปล่อยลงเลยครับ ปล่อยออกหนีเลยครับ เพราะว่าน้ำมันสิบ่ขังครับพี่น้อง แต่ว่าพื้นที่หม่องใดก็แล้วแต่ครับ มันสิเป็นทาง เป็นเนินอยู่แล้วครับ คันหม่องเฮาปลูกข่าบ่แม่นว่าปลูกในไฮ่นาเด้ครับพี่น้อง ปลูกหม่องเนินหรือว่าเป็นไฮ่จังซี่ เฮาบ้านผมเอิ้นว่าไฮ่ครับ เป็นไร่ครับ ไร่มันไร่หยังก็แล้วแต่ ไร่มันเก่าจังซี่ ปลูกหม่องหั้นครับ บ่มีอมน้ำครับพี่น้อง กับอันหนึ่ง ถ้าเวลาเฮาให้น้ำมันก็สิสะดวก มันง่ายครับพี่น้อง ง่ายกับการให้น้ำให้ในจังซี่ครับ ให้น้ำ ข่าหน้าฝนเด้อครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเอาไปแล้ว บางคนก็ว่าคือน้ำแตกหน่อนั่นนั่นแท้ครับ จังซี่ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเด้อครับเด้อ จักหน่อยนี่ครับ ว่ามันเป็นหยังครับ ข่าหน้าฝน บางคนว่าข่าคือตายแล้ว บ่แม่นเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็คือข่าปลูกได้ครึ่งเดือนแล้วครับ 15 เดือนแล้ว โอ้ 15 มื้อแล้ว ก็คือพี่น้องครับ คันข่าหน้าฝน คันหน้าฝนมันสิเป็นแบบนี้ ก็คือว่าเป็นธรรมชาติ หรือว่าถือว่าเป็นปกติครับพี่น้อง ที่เห็นลำมันเฉา มันเหี่ยวลงไปจังซี่ บ่แม่นข่าตายเด้อครับพี่น้องเด้อ บางคนก็เที่ยวโทรมาหาผมว่า เอ้า ข่าคือตายแล้วเนาะ บ่แม่นเด้อครับ คันเป็นเหลืองๆ หรือว่ามันสิเหี่ยว มันสิแห้งจังซี่ มันสิเฉาไปตามธรรมชาติเด้อครับ อันนี้คือข่าเกษตรแดงใหญ่ มันสิบ่ถอดยอดถอดใบออกมาอีกเด้อครับพี่น้อง คือว่าข่าที่ลำติดมาจังซี่ เฮาเอาไปเป็นพี่เลี้ยงเด้อครับ เป็นพี่เลี้ยงครับ ประมาณบ่เกินเดือนครับ ถึงว่าเฮาสิปลูกหน้าใดก็แล้วแต่ มันสิแทงหน่อขึ้นมาเลยครับ แทงหน่อขึ้นมาให้เฮาเห็นเลย บัดนี้พอดีคันมันแทงหน่อขึ้นมาแล้วก็เริ่มเลยครับเริ่มแทงแทงแทงขึ้นมาเลยครับ แต่ว่าหน้าฝนนี่เลยครับหน้าฝนก็อยากช้าจักหน่อยแต่ว่าติดแท้ 1,000% ครับ ถ้าพี่น้องเอาไปปลูกหลายๆโอ้เป็นหยังคือเหี่ยวคือเฉาคือตายลงสิบ่แม่นตายเด้อครับพี่น้องให้พี่น้องขุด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 แล้วเอาออกมาเบิ่งว่าหัวมันเป็นจังไดมันสดบ่หรือว่ามันสิเหลี่ยมม่องๆแม่งบ่มีมันเป็นตุ่มตะปะแปะบ่จังซี่ครับบ่มีตายครับพี่น้องแต่ว่าคันผู้ใดเอาไปปลูกแล้วคันมันตายอีหลีผมสิเคลมให้เด้อครับพี่น้องเด้อเคลมให้ เคลมให้เรียบร้อย ตายจักหลุมจักหลุมแล้วก็ถ่ายภาพมาให้ผมเบิ่งนำ ถ่ายวิดีโอก็ได้ครับหรือว่าแต่ว่าถ่ายวิดีโอแหละครับส่งมาให้ผมทางไลน์นี่แหละครับ0630244651ก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันส่งมาเพื่อพี่น้องผมเคลมให้หมด ก่อได้ตายหรือว่าหลุมได้ตายผมสิเคลมให้หมดครับพี่น้องครับ บ่มีตายครับเพราะว่าข่าเกษตรแดงใหญ่มันบ่คือข่าแดงบ้านเฮาบ่คือกันและข่าแดงพื้นบ้านเด้อครับเด้อบ่คือข่าแดงพื้นบ้านบ่คือข่า เหลืองบ่คือข่าโคมครับอันนี้คือข่าเกษตรแดงใหญ่มันคนละอย่างกันถึงว่าเป็นข่าก็ต่างแต่ว่าอันวิธีปลูกมันก็ต่างกันเด้อครับพี่น้อง บ่ว่าแต่วิธีปลูกรสชาติมันนี่ก็บ่คือกันครับอันนี้มันสิออกหวานจักหน่อยแต่ว่าหวานบ่แม่นหวานจ่วยๆคืออ้อยเด้อครับหวานก็หมายถึงว่ามันสิออกรสชาติแตกต่างกันกับข่าบ้านเฮา มันสิมีรสชาติแบบ มันๆหวานๆแหละครับแต่ว่าก็มีกลิ่นของข่าหรือว่ารสชาติของข่าอยู่นั่นแหละครับแต่ว่ามันสิบ่เผ็ดแห้ง บ่เผ็ดแห้งเด้อครับข่าเกษตรแดงใหญ่ข่าเกษตรแดงใหญ่นี่นะครับพี่น้องเพิ่นสิเน้นกินหน่อเด้อครับบ่เน้นกินหัวหน่อก็หมายถึงว่าลำต้นนั่นแหละครับแต่ละหน่อนี่สามารถกินได้คือเฮานับใบเบิ่งมันสิมี2ใบ3ใบขึ้นไปก็คือตัดครับตัดก็บ่แม่น บางคนก็ตัดลำเลยแต่ว่าบางคนก็คือว่าแทงลงไปแทงลงไปเอาหัวติดมานิดหน่อยครับนี่มันรสชาติมันสิดีครับพี่น้องบางคนก็สิบ่ลวกบ่ต้มเลยเด้อครับพี่น้องบ่ลวกบ่ต้มกินดิบๆเลยก็แห้งแซ่บครับพี่น้อง ว่ามันตายขึ้นบ่ทางแซ่บครับพี่น้องข่าตัวนี้ครับผู้เฒ่าตะเกาโบราณจังซี่เพิ่นก็กินข้าวกับแจ่วบองก็ต้มข่านี่แหละครับเป็นผักแต่ว่าอันนี้ข่าพิเศษอย่างเดียวคือข่าเศรษฐกิจนะครับข่าเกษตรแดงใหญ่ ครับพี่น้องสนใจอยากได้พันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ก็โทรเข้ามาครับ 0630244651 ครับพี่น้อง 0630244651 อย่าตกใจเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าตกใจผู้ใดเอาไปปลูกแล้วก็มันคือเหี่ยวคือเฉาแท้บ่แม่นเด้อครับเด้ออันนี้คือเหี่ยวคือเฉาไปตามธรรมชาติของข่าพันธุ์ข่ามันสิเป็นแบบนี้ครับลำต้นที่เอาไปเนี่ยคือเอาไปเป็นพี่เลี้ยงถ้าเฮาสิเอาเต้าหัวไปฝังลงไปก็คือเน่าครับพี่น้องเน่าอย่างเดียว เน่าอย่างเดียวครับอันนี้คือลำต้นเอาไปเป็นพี่เลี้ยงข้าง วันนี้หัวข้างล่างหรือว่าละฮากพอฮากเดินปุ๊บฮากเดินไปประมาณจักบางคนก็เดือนหนึ่ง2เดือนก็แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ดินแล้วแต่สภาพดินครับ คือว่าการปลูกข่านี่ สิบ่มีสูตรตายตัวเด้อครับพี่น้องสิบ่มีสูตรตายตัวคือจังเฮาปลูกอย่างอื่นบ่คือปลูกข้าวบ่คือหว่านข้าวครับข่าเกษตรอย่างเงี้ยปลูกได้ทุกสภาพดินดินเหนียวดินท่ามดินทรายหรือว่าเฮาเป็นดินดาดที่เฮาขุดสาขึ้นมาใหม่บางคนก็ไปปลูก คู่สระคู่หยังจังซี่ครับงามคือเก่าครับ แต่ว่าคันได้แตกหน่อก่อใหญ่แป๊บเดียวครับพี่น้องก่อใหญ่แป๊บเดียวครับ แต่ว่าบ่ต้องตกใจนะครับเด้อ เคลมให้ได้หมดครับ ทุกหลุมที่พี่น้องเอาไปก็คือ ถ้าสมมุติว่ามันตายอีหลีอีหลอ เฒ่าห่าเอ้ย เฒ่าผีปอบเอาข่าตายไหมก็ เดี๋ยวผมเคลมให้ครับพี่น้อง ผมเคลมให้ครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เอาลูกละ ปิดคลิปให้พ่อลุงเนี่ย
ติดต่อได้เลยครับ ข่ามาตรฐานครับผม
063-024-4651 บ่แม่นเบอร์โทรผู้สาว บ่แม่นเบอร์โทรผู้บ่าวเด้อพี่น้อง อันนี้คือเบอร์โทรพันธุ์ข่าเกษตรแดงใหญ่ ขอบคุณมากครับ